ตรงนี้ก็ไหลสายไฟนะครับพี่น้องนี่ครับ เมื่อไหลสายไฟแล้วสร้างสวยงามเนาะ โอ้โหสวยจริงๆถ้าตรงไปพูดก็จะไปทางห้าแยกลาดพร้าวไปทางห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ แต่ด้านซ้ายมือนี้ก็คือสวนจตุจักรนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับด้านนี้ก็ไหลสายไฟแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับตอนนี้ทางเท้าของเมืองไทยก็เต็มไปด้วยต้นไม้ครับ ตรงกลางก็ต้นไม้ครับ ไม่เกินสิบปีเนาะ กรุงเทพมหานครก็ต้องกลายเป็นเมืองแห่งป่าไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคอนโดครับ ด้านพ้นก็เป็นธนาคาร ที ที บี ครับ ตรงกลางนี้เขียวจริงๆเขียวอึมลืมครับ ตรงนี้ก็ไหลสายไฟสวยงามซะเหลือเกิน โอ้โหท้องฟ้าก็สวยครับพี่น้อง ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ซูบอนเด้อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทจะขอพาทุกคนมาเปลี่ยนแนวเด้อมาเที่ยวชมความงามของสวนจตุจักรนะครับ ในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี่ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับปลายทางคูคตเด้อ ปลายทางคูคตครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหด้านในนี่สวยจริงๆตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มบานครับโอเคเราเข้าไปด้านในกันดีก่อนนะครับทุกคน จะเป็นอย่างไรเนาะเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สวนจตุจักรอันนี้ก็เป็นทางเข้าครับ ก็เปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับแล้วก็ปิดสี่ทุ่มครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับด้านนี้ เรามาชมด้านนี้กันก่อนนะครับ พื้นที่ก็น่าจะประมาณ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบไร่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ มองนี้ก็เคยเป็น มองนี้แต่ก่อนก็เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เพิ่นก็นำมาสร้างสวนสาธารณะเนาะนี่ครับพี่น้อง งามงามครับเป็นดอกอ้อโทนสีม่วงๆครับ นี่ ดอกอะไรเอ่ยเป็นดอกโทนสีม่วงๆนะครับ โอ้โหมุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง งามเนาะ ด้านข้างก็เป็นคลองน้ำครับ เป็นคลองน้ำแล้วก็มีต้นมะพร้าวครับ น่ามาถ่ายรูปมากครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร <laughs> ดอกสีม่วงๆนี่ครับ ก็คล้ายต้นผักเสี้ยนนะครับแต่ก็คงไม่ใช่นะครับนี่ครับ ดอกสีม่วงๆแต่ แต่ใบก็คล้ายต้นผักเสี้ยนนะครับ นี่ครับ ก็มีคนมาหาถ่ายรูปมาเดินเล่นมาเดินชมนะครับ ขอเดินฝั่งนี้เนาะ เดินฝั่งนี้ก็ไปทางพูดครับไปทางหน้า บี ที เอส หมอชิดนะครับ ส่วนนี้ก็สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ลุ่มเนาะเพิ่นก็นำขยะมาถมครับ เอฟ ซี บอกนะครับ เอฟ ซี บอกว่า แต่ก่อนตรงนี้เป็นที่ลุ่มเนาะแล้วก็นำขยะมาถมนะครับ นำมาสร้างสวนสาธารณะครับ แต่ตอนนี้ก็ร่มรื่นสวยงามครับ ส่วนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ ชอบมานั่งพักผ่อนชอบมาอาบแดดมาเดินเล่นนะครับบางคนก็มาหาถ่ายรูปครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ทั้งต้นชำชาครับนี่ครับ มีเสียงนกฮ้องนี่ครับ ร่มรื่นสุดๆครับ ด้านนี้เป็นคลองน้ำนี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็นคลองน้ำนะครับ ช่วงหน้าฝนเนาะตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนพวกต้นไม้ก็เขียวขจีหรือว่าเป็นสีแหวนี่ครับเป็นบาวฝรั่ง เฮาย่างรอบหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบ สามถึงสี่ กิโลนะครับ เดินรอบใหญ่นะครับก็ถือว่า น่ามาออกกำลังกายในช่วงเสาร์ช่วงแรงหลังจากเลิกงานเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ย่านนี้ก็ขอเชิญเด้อครับ ขอเชิญมาออกกำลังกายมาเที่ยวชมครับ ร่มรื่นสุดๆนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็มีความปลอดภัยครับ กล้องก็เยอะคุณพี่รปภก็มาตรวจตรา เกือบทุกชั่วโมงเกือบทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสวนสมุนไพรครับด้านนี้ มาชมกันเนาะนี่ครับ เป็นสวนสมุนไพร ร่มรื่นสุดๆนี่ครับพี่น้อง ก็มีซูย่างครับ โอ้โหครับ เหลือเชื่อเนาะ แต่ก่อนเป็นที่ลุ่มแล้วก็นำขยะมาถมนะครับ แล้วก็กลายเป็นสวนที่สวยงามนะครับ สุดยอดไอเดียจริงๆคนไทยนี่ครับสร้างทุกอย่างคือกลายเป็นแลนด์มาร์คครับ ตรงนี้ก็อีกแห่งหนึ่งนะครับ อีกแห่งหนึ่งก็คือสวนเบญจกิติ สวนเบญจสิริสวนลุมพินี สวนหลวงล่อเก้านะครับ ด้านพุ้นก็เป็นนาฬิกาครับด้านพุ้น ตรงเนินนั้นก็เป็นนาฬิกานะครับ ไม่เสียนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามเกือบครึ่งครับตอนถ่ายทำคลิปนี้นะครับบ่ายสามเกือบครึ่งครับนี่มุมนี้ครับ มุมนี้ก็สวยงามนะครับฉากหลังก็เป็นตึกสูงครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยครับมุมนี้สับเพิงครับโอ้โหมุมนี้น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องครับ ป๊าดเนาะ มุมนี้สวยงามซะเหลือเกินฉากหลังก็เป็นพวกคอนโดเป็นพวกตึกสูงครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านตรงหน้านั้นก็คือหมอชิดคอมเพล็กซ์นะครับ สร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ หมอชิดคอมเพล็กซ์ โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องครับ ตรงหน้าก็คือ ที ที บี ครับ โอ้โห แค่เข้ามายืนถ่ายรูปตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับทุกคนทั้งสวยทั้งร่มรื่นนะครับนี่ครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ครับ ท้องฟ้าก็สวยงามวันนี้นะครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งนะครับ มาเดินชมมาเดินออกกำลังกายในช่วงบ่ายสามโมงครึ่งครับ แต่แจนี้ บอกนะชอบจริงๆแจนี่ครับพี่น้องนี่ครับ งามหลายครับ โอ้โหน่ามาถ่ายรูปสุดๆครับ พวกตึกก็อ้อโทนสีฟ้าๆเนาะอ้อโทนสีฟ้าๆครับ เอแต่ทางด้านนี้โบนัสยังไม่เคยมานะครับด้านนี้ คลิปนี้เรามาด้านนี้กันดีกว่าเพราะว่าคลิปก่อนก็เดินด้านซ้ายมือแล้วคราวนี้เรามาด้านขวามือกันดีกว่าเนาะพี่น้อง ขอเปลี่ยนมุมเดินครับนี่ครับ เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ ที่เสียงนกกาฮ้องครับ ร่มรื่นสุดๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาออกกำลังกาย ตรงหน้าก็เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมะลิพันธุ์ต่างๆครับ เหมาะแก่การมาวิ่งออกกำลังกายมาจ็อกกิ้ง มาเดินออกกำลังกายนะครับ หนึ่งรอบก็ สามถึงสี่ กิโลนะครับ การไปกันมาโซนนี้ก็ง่ายเนาะเพราะว่าอยู่เคอหรือว่าอยู่ใกล้ บี ที เอส หมอชิดนะครับ ออกจาก บี ที เอส ก็เจอเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาเดินไปถึง บี ที เอส นะครับแล้วก็จะได้กล่าวลา เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปเที่ยวไปส้มสกายวอล์กเนาะ ด้านซ้ายมือก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงจักจั่นร้องครับ เข้าสู่เดือนห้าเนาะ พฤษภาคมครับ ย่างเข้าสู่หน้าฝนนะครับ นี่ครับ ตรงหน้านั้นก็คิดว่าเป็นลุงฝรั่งครับ <laughs> เพิ่นก็มาจ็อกกิ้ง <laughs> เดือนนี้เนาะเดือนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟเนาะ แถว แถวไพศาลก็จะมีงานบุญบั้งไฟนะครับ แต่ถ้ายิ่งใหญ่ที่สุดก็ต้องยโสธรนะครับ ยโสธร Rocket Festival ปี สองพันยี่สิบห้า ครับเพิ่นก็จัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ปีนี้เจอกันอย่างแน่นอนครับ บุญบั้งไฟยโสธรครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลครับ ได้ยินเสียงจักจั่นแล้วคิดถึงบ้านครับ <laughs> อยากกลับบ้านเนาะ <laughs> คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ คำว่าพ่อแม่ถ้าบ้านบนัสจะเรียกว่า ถ้าพ่อจะเรียกว่า อีโพครับโพหรือว่าพ่อครับแต่ถ้าแม่ก็จะเรียกว่าเบะ อีเบะหรือว่าคุณแม่นะครับ ถ้าภาษาผู้ไทยนะครับ โพ ก็แปลว่าพ่อเบะ ก็แปลว่าแม่นะครับ นี่ด้านนี้ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมเช็คอินครับ จตุจักรพาร์คครับ โอ้โห ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ หมอชิดคอมเพล็กซ์นะครับ โอ้โหนี่ครับ ตรงนั้นนี่สวยจริงๆนะครับ ด้านบนก็เป็นทางเสริมระหว่างตึกซ้ายตึกขวาเนาะนะครับของ บี ที เอส นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเดอะไลน์เป็นคอนโดเดอะไลน์ครับนี่ครับ ด้านพุ่นกับ เอส โอ เอ ซี ครับ โอ้โหสวยจริงๆ ร่มรื่นสุดๆครับทุกคนครับ ว้าว น่ามาเดินมากนะครับน่ามาเดินออกกำลังกายน่ามาหาถ่ายรูปนะครับเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ อยากเดินทุกมุมอยากเดินทุกด้านเนาะ <laughs> แต่ก็กลัวคลิปยาวนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนขึ้นไปชมสกายวอล์กนะครับ ด้านพุ้นก็เป็นสกายวอล์กคิดว่าน่าจะสร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์แล้วเนาะ นี่ โอ้โหมุมนี้ สวยสุดๆครับ โอ้โห เมืองไทยนี้สุดยอดซะเหลือเกิน ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ สะพานนี้ก็ น่ามาถ่ายรูปนะครับ มายืนถ่ายรูปสวยๆนี่ครับพี่น้อง มายืนถ่ายรูปสวยๆเท่ๆนะครับ ถ้ามากับแฟนนี่โอ้ยนะพี่น้อง โรแมนติกซะเหลือเกินนะครับถ้าใครมีแฟนแล้วพาแฟนมานะครับ นี่ครับเป็นสะพานนะครับด้านพูนก็เป็นสะพาน โอ้โหมุมนี้น่ามาถ่ายรูปมากครับพี่น้องนี่ครับ น้ำก็ไม่ดำนะครับ สวยงามซะเหลือเกิน บางคนก็มานั่งมานอนครับบางคนก็มาอาบแดดครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีเรือถีบไม่มีเรือเป็ดน้อยนะครับ แต่ถ้ามีก็คงจะดีเนาะ บ่าวน้อยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้ไม่มีครับ <laughs> ก็มีอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ เรือถีบเรือเป็ดน้อยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำสร้างใหม่ครับด้านนี้ ห้องน้ำนี่ก็ใช้ฟรีนะครับก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ด้านนี้สร้างใหม่ก็สวยสวยนี่ครับ ขวามือก็เป็นสวนไม้ในวรรณคดีด้านนี้ครับพี่น้อง สวนไม้ในวรรณคดีนะครับ บ่าวนัดมองผ่านมือถือที่ใช้ถ่ายคลิปนี้ภาพแบบเบลอๆนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเอาไปตัดต่อแล้วจะเป็นอย่างไรเนาะหรือว่าสายตาเริ่มฝ้าฟางหมดครับ <laughs> เพราะว่าถ่ายทำคลิปมากเนาะก็จ้องแต่มือถือนะครับ เรามาตรงนี้เนาะนี่ครับ ถ้ามีเรือเป็ดน้อยคงดีนะครับ เอามาปั่นยามเย็นเนาะแล้วก็ มาปั่นนางกับแฟนบ่าวสาวนะครับ คงจะดีมากครับถ้ามีเรือเป็ดน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ร่มรื่นสุดๆ แต่ก่อนเมื่อ หลายเศร้าปีหลายสามสิบปีที่แล้วเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของคนอีสานบ้านของ พี่น้องจากลาวนะครับถ้ามากรุงเทพมหานครเนาะ ก็ต้องมาพักอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านก่อนที่จะรอรถทัวร์อยู่ที่หมอชิดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของคนอีสานบ้านของคนลาวอีกแห่งหนึ่งเนาะ มานั่งพักผ่อนมาปูเซอร์มาปูซาด นั่งรอเวลาครับ แต่ตอนนี้หมอชิดก็ย้ายไปอยู่ที่หมอชิดสองนะครับ ตรงนี้ก็เลย เป็นที่พักผ่อนเป็นที่มานั่งอาบแดดของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ แต่เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเนาะ เป็นบ้านของ พี่น้องอีสาน พี่น้องจากสปป.ลาวนะครับ และนี่ก็เป็นต้นไทรครับ นะครับ ต้นไทรก็เริ่มแผ่รากเนาะนี่ครับ รากไทร นี่ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง มาย่างเที่ยวย่างออกกำลังกายครับ บางคนก็มากับแฟนครับมาหาถ่ายรูปครับ เรามาด้านนี้กันก่อนเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ แต่ถ้าช่วงค่ำนะครับถ้า เอฟ ซี จะมาหาถ่ายรูปสวยๆนะครับให้มาสักช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่า ห้าโมงแรงกว่าๆเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันมีหอนแล้วก็แสงก็จะสวยนะครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามครึ่งบ่ายสามกว่าๆครับ แดดแรงจักหน่อยนี่ครับ แดดจ้าแดดแรงนะครับภาพก็อาจจะไม่สวยในเหมือนช่วงเย็นนะครับ แต่ถ้าใครจะมาอาบแดดก็ขอเชิญให้มาช่วงนี้นะครับช่วงบ่ายสามกว่าๆนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ สะพานนี้ถ้าช่วงค่ำคนเต็มครับคนก็จะมาหาถ่ายรูปนะครับ ออกโทนสีชมพูเนาะ สะพานนี้ออกโทนสีชมพูนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ นี่ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ น้ำไม่ดำเลยเนาะ น้ำนี้มีความสะอาดมากครับด้านนี้ก็เป็นต้น จำปีจำปานี่ครับ หอมหอมออกดอกแล้วหอมมากครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง นั่งกันเต็มนะครับ มานั่งพักผ่อนมาอาบแดดครับ โอ้โห แต่ทำไมไม่มีเรือถีบเนาะ ถ้า เอฟ ซี มีข้อมูลก็บอกด้วยเด้อว่าทำไมตรงนี้ไม่มีเรือถีบ ไม่มีเรือเป็ดน้อยนะครับเพราะอะไร ถ้ามีคงจะดีมากเนาะ ด้านตรงหน้าก็เป็นศาลาแปดเหลี่ยมครับ แล้วก็มีดอกไม้นะครับ มาคลิปก่อนก็เป็นดอกทานตะวันนะครับแต่มารอบนี้เป็นดอก ออกโทนสีชมพูคล้ายต้นผักเสี้ยนนะครับ เราไปชมดอกไม้เนาะ ด้านตรงหน้านะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเด้อว่าดอกอะไร <laughs> ดอกสีชมพูคล้ายต้นผักเสี้ยนนะครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที ครับ เอ็ม อาร์ ที ออกมาปุ๊บก็เจอปั๊บครับ เรามาชมดอกไม้สีชมพูนี้ก่อนเนาะ มารอบก่อนก็เป็นทานตะวัน นี่ครับพี่น้องเป็นดอกสีชมพูครับ ดอกอะไรเอ่ย <laughs> มองหาป้ายบอกก็ไม่มีเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ก็ขายต้นผักเสี้ยนนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยสวยนี่ครับ ด้านบนก็เป็นหอนาฬิกาครับ ดอกนี้ก็มีกลิ่นอยู่นะครับ เป็นกลิ่นหอมๆครับ โอ้โห ตอนบ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆครับ นั่งกันเต็มนะครับ แต่บรัตข้องใจซะเหลือเกินนี่ครับ ต้นอะไร นี่ด้านนี้ก็เป็นผู้สาว <laughs> เป็นผู้สาวมาหาถ่ายรูปครับ <laughs> นี่เป็นผู้สาวพี่น้องเอ้ยนี่ครับ <laughs> อ๋อสาวไทยครับสาวไทย นึกว่าสาวหมวย <laughs> ถ้าสาวไทยก็ขอ <laughs> เดินหนีเนาะเกรงใจครับเกรงใจถ้าสาวไทยครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็เป็นหอนาฬิกาเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ขอเข้าร่มแป๊บนะครับ ตอนนี้เริ่มร้อน เหลือเชื่อเนาะ นำขยะมาถมแล้วก็สร้างเป็นสวนสวยนะครับ เหลือเชื่อสุดๆครับ โอ้โห ก็ขอเชิญนะครับทุกคนขอเชิญ เอฟ ซี นะครับถ้าใครมาก็ขอเชิญให้มาเที่ยวมาชมนะครับ ลงมาจาก บี ที เอส แล้วก็เจอเลยครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นห้องน้ำสร้างใหม่นะครับแยกชายหญิงด้านขวามือก็เป็นผู้หญิงด้านขวาก็เป็นผู้ชายครับ เป็นห้องน้ำสร้างใหม่นะครับ โอเคนะครับถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห สวยงามสวยงามทั้งสวย ทั้งร่มรื่นสุดๆนะครับ